สวัสดีครับมื้อนี้ส่องฟาร์มแพะมือใหม่ มายามมิรัดฟาร์มเพิ่นยินข่าวว่า เพิ่นเอาแพะมาใหม่มีตัวงามมาซั่นว่าขอถือโอกาสสวัสดีครับอยากจะของครับครับ
สวัสดีค่ะ
ยินข่าวว่าเอาแพะมาใหม่คือมีตัวงามโอ้งามคักแต่อีนี่อีเก่าได้เนาะอันบ่นี่
จ้าอีกเก้า
อีเก่าใส่ซุมเอามาใหม่ซั่นน่ะ
นี่
โอ้พี่น้องพี่น้อง
มีตัวหนึ่งเท่าขั้นใด
โอ้พี่ ซุมหนึง อยู่ข้างกันไดเห็นบ่
ขั้นใดน้องปังปอน
เบ็ดเสร็จเอามาใหม่จะประมาณจักตัว
เอามาใหม่นี่10 กว่าตัวจ้ะ
10 กว่าตัวโอ
กว่าตั้ว
ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่10 กว่าตัวเนี่ย
10 กว่าตัวสิบ่20,000 กว่าบาทหรือบ่
20,000 กว่าบาทบ่
20,000-30,000อยู่บ่ จ้ะ
เออ พี่ได้ตัวงามๆแพะก็ได้ ช่วงนี้กำลังสะสมเอามาใหม่มาจากห้องหามูลบ่หั่น
จ้ะห้องหาหมู
เออแม่เอามาใหม่แม่นี่เท่าไหร่นี่แม่นี่
แม่นี่กับลูกมัน7,000จ้ะ
โอ้กับลูกมันน้อยมัน
นี่เด้ลูกชายเพิ่น
โอ้ลูกชายเพิ่นน่ะ
นอนมาตาม
โอ้ลูกชายก็งามโอ้ยพ่อซื้อพ่อซื้อ แต่แม่ลูกคอก
ท่านเอามาใหม่ เนี่ย
เออสองคอกเลยบ่ ลงมาแล้วประมาณจักตัวบันสองคอกนี่
มัน25 ตัวบ่
25 ตัวไปขึ้นส่งฟาร์มอีกยกก็ยังงามแต่ฟาร์มเบิ่งยามใดก็บ่จืดงามเสีย เออเล็กน้อยก็มาโอ้
อ้าวกินนมแล้วบัด เอาเพิ่นยังกินนมเสืออยู่ตอนนี้แม่
กำลังเสริมคอกโอ้พนักงานกำลังเสริมคอก เด็กๆก็มาเยี่ยมนำ เออ เบิ่งกำลัง บำรุงคอก อันนี้เฮ็ดคอก
เฮ็ดคอกอันเตรียมไว้ไทยเพิ่นคลอดลูก
คอกยังนี่ โอ้เฮ็ด
ไว้ไทยคลอดลูก
ห้องตับ
ห้องคลอดห้องคลอดจ้ะ
เตรียมคลอดมันมาเตรียมคลอด เออเตรียมคลอดโอ้ดีดีดี
มีสามคอก
สามคอกพี่ช่วงนี้มันแม่ม่านหลายเนาะ
งานหลายสิออก
โอ้ยพอตาก็ไม่กำลังใจลูกหลานเพิ่นนั่งอยู่เปียจะบ้างอยู่ <laughs> ปอดแบบเซ้ย
อันนี้ก็ลูกชายนี่กินนมได้นี่
เออ
ลูกชายได้ป้อนนม
เออเพิ่นนี่แม่บ่กินนมบ่เพิ่นนี่
ว่ามันไปกินนมในป้อนนมเอานี่เบิดสามซองสี่ซองแล้ว
เอ้ยแปลกเนาะ เออ
จ้ะ
แม่เป็นหยังบ่แม่เรียกแค่สองตัวปล่อยลูกถิ่มลูกเถิกปล่อยถิ่ม
มันให้แต่ตัวแม่กินนมตัวเทิกไม่กิน
ให้แต่ตัวแม่ เอ้ยก็แปลกคือกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
เออกำลังเป็นตาฮัก เออ โอ้เอามาหลายๆนี่
ลูกตะหลานกับแซวๆอยู่
มีโอกาสจะขายบ่เนี่ย
บ่ทันได้ขายดอกจ้าเก็บไว้ซะก่อน
อย่าไปสักก้อนมาเต้มันหลายๆกันเนาะ
จ้า แต่ว่าก็สิขายมันใหญ่ก่อนล่ะมีตัวเถิกอยู่ดอก
เออขายตัวเทิกแล้วบ่
จ้าตัวเถิกหลายตัวอยู่สิขายอยู่
ขายกิโลอันละเนาะ
จ้า
ตัวแม่สะสมไว้เห็นบ่
ไปแม่พันธุ์
เออ
ต่อไป
โอ้มีแต่ตัวงามอ่อนซ่อนแพะ ฟาร์มแพะมือใหม่มาเห็นแล้วอ่อนซ่อนพวกเคยเลี้ยงน้ำกันเนาะ มาถามข่าวกัน นั่นน่ะสองคอก สมาชิกกันหลาย <laughs> แตกยาวๆสมาชิกกัน เอามื้อนี้ว่าถามข่าวหลายดอกเพราะว่าจังไดก็บ่ทันได้ขายกันดอกเนาะที่เอามาใหม่ซื้อก็ถือ
จ้า ตัวเถิกก็สิขายมันใหญ่ก่อน
ใหญ่บ่ละเอาถือโอกาสสวัสดีสวัสดีเจ้าของฟาร์มครับ
จ้า
สวัสดีครับ